ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel เทวดามาโปรดนะครับ วันนี้เราก็มีบทความดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคย วันนี้จะเป็น ห้า เคล็ดลับสอนลูกให้ประสบความสำเร็จแบบคนจีน วิธีการเลี้ยงลูกถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญในการกำหนดลักษณะนิสัยและการกระทำของลูกตั้งแต่เด็กไปจนโต ซึ่งวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละครอบครัวก็มักได้รับอิทธิพลมาจากพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงดูมา นอกจากนี้แต่ละประเทศก็มีความเชื่อและวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน ทำให้มีวิธีเลี้ยงดูลูกที่แตกต่างกันเช่นกัน วันนี้เราจะพาไปดูเคล็ดลับดีๆในการสอนลูกตามแบบฉบับของคนจีน ซึ่งจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง คนจีนสอนลูกให้ขยัน ประหยัด อดทน คนจีนมักสอนให้ลูกๆขยัน ประหยัดและอดทนไม่เกียจค้าน จึงทำให้สร้างธุรกิจจากเสื่อผืนหมอนใบได้ ชาวจีนสอนให้ลูกได้รับรู้ถึงความยากลำบากก่อน ต้องมีความขยัน อดทน เพราะเชื่อว่าการที่ลูกลำบากก่อน จะสบายในอนาคตนั่นเอง สอง คนจีนสอนให้ลูกไม่ยอมแพ้ ซึ่งนี่ก็คือการสร้างความภาคภูมิใจในตนเองที่สำคัญที่สุด พ่อแม่ชาวจีนจะไม่โอ๋หรือปกป้องความรู้สึกของลูกจนเกินพอดี เพราะเชื่อว่าลูกเรียนเก่งได้ถ้าตั้งใจขยันหมั่นเพียร ดังนั้นถ้าลูกสอบตก พ่อแม่ชาวจีนจะว่ากล่าวกับเด็ก พร้อมกับกดดันให้ลูกขยันทำแบบฝึกหัด หรือฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้น การเคี่ยวเข็ญของพ่อแม่ชาวจีนทำให้ลูกประสบความสำเร็จ ข้อสาม คนจีนสอนลูกให้คิดด้วยตัวเอง คนจีนสอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเอง ให้คิดและตัดสินใจเอง เพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมาก มีการแข่งขันสูง ดังนั้นจึงต้องสอนลูกๆให้ช่วยเหลือตัวเอง ตัดสินใจเอง เพื่อผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาดีที่สุด ข้อสี่ คุณพ่อคุณแม่ชาวจีนมีแผนอนาคตให้ลูก พ่อแม่ชาวจีนมักเตรียมอนาคตให้ลูก สอนให้ลูกรู้จักความสามารถและศักยภาพของตนเอง รวมทั้งติดอาวุธทางปัญญา เสริมสร้างทักษะ ฝึกฝนวินัย และสร้างความเชื่อมั่นในตนเองให้กับลูก แทนที่จะปล่อยให้ลูกทำตามความฝัน ซึ่งอาจจะเป็นจริงหรือไม่ก็ได้ ทำให้เด็กๆชาวจีนมีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคต เนื่องจากถูกปลูกฝังแนวทางและความสามารถตั้งแต่ยังเด็ก ข้อห้า คนจีนสอนให้ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ ชาวจีนถือว่าลูกเป็นหนี้ชีวิตพ่อแม่ ต้องตอบแทนบุญคุณ กตัญญูต่อท่าน ซึ่งเป็นแนวคิดตามแบบปรัชญาขงจื้อ ดังนั้น ลูกจึงมีหน้าที่ที่ต้องเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ และทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ เช่นเดียวกับพ่อแม่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกเช่นกัน ไม่ว่าชาติไหน ถ้าเราปูพื้นฐานให้เด็กใฝ่ดี มีคุณธรรมประจำใจ มีเป้าหมายในชีวิต ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น ซึ่งครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่อบรมสั่งสอนเด็กที่เกิดมา ให้มีภูมิรับกับทุกสถานการณ์ที่เขาต้องเจอ ถ้าพื้นฐานครอบครัวดี เด็กก็จะออกมาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เราควรนำข้อดีของการเลี้ยงลูกทั้งของคนไทยเรา และตามแบบจีน มาบูรณาการเพื่อให้ลูกเป็นผู้ใหญ่ที่ดีออกสู่สังคมในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกแบบชาวจีน หรือชาวไทยของเรา ล้วนแต่อยากให้ลูกได้ดีเสมอ ดังนั้นเราจึงนำสิ่งที่ดีมาปรับใช้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกราบสวัสดีครับ